ลองทำแบบรุดฟานิสเตลรอยดูไหม ล่าสุดเนี่ยนะครับลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับนะกองหลังนะครับนะตำนานของ manchesterunited เนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับนะว่ากระตุ้นให้เบนจามินเชสโก้นะครับนะลองขอบอลจากเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นนะครับโดยถึงขั้นแนะนำว่าให้เริ่มจากในสนามซ้อมก่อนเลยนะครับเช่นนะครับควรเดินออกจากสนามซ้อมแม่งเลยนะครับนะถ้าเพื่อนฝืนบ้าเลี้ยงไปยิงเองนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะครับเข้าพื้นที่สำหรับทำประตูได้แน่นอนกว่านะครับเหมือนที่รุดฟานิสเตลรอยเนี่ยนะครับเคยทำกับคริสเตียโนโรนัลโดครับ เชสโก้นะครับจำเป็นต้องคุยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะด้วยการวิ่งเข้าหาพื้นที่นะครับให้มันชัดเจนนะครับหรือว่าการบอกพวกเขาว่าหลังเกมว่า สมควรนะครับนะที่จะส่งบอลให้เขาบ้างนะครับเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่อันตรายที่สามารถทำประตูได้นั่นแหละครับ ผมเคยเห็นรุดนะครับนะเดินออกจากสนามซ้อมเลยนะครับเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ยอมส่งบอลให้เพื่อนนะครับ เชสโก้จำเป็นต้องหาวิธีนะครับกระตุ้นและสื่อสารให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้าใจมากกว่านี้นะครับ นี่คือนะครับนะสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับจะมีโอกาสนะครับนะเพิ่มหรือว่าเพิ่มโอกาสเนี่ยนะครับให้ตัวเองเนี่ยทำประตูได้ มากขึ้นนั่นเองครับ